God damn!
สวัสดีครับจากเพจ INTENTION ครับผม ก็วันนี้อยู่กับ Honda Civic Fd สีส้มนะครับนี่สีส้ม คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว สีส้มที่เคยลงขายไปในเพจนะครับ ก็คือตอนนั้นขายไม่ได้ก็เลยทำต่อเจ้าของเลยขอทำต่อนะครับ เปลี่ยน part ใหม่อะไรใหม่ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวพาไปชมกันครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเอาคันนี้ ไปส่งเจ้าของนะครับ หลังจากที่ผมเอามาเก็บรายละเอียดภายในเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำต่อไฟนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็กำลังจะเอาไปส่งเจ้าของ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับรถหนึ่งคันในกลุ่ม ซึ่งทำสีใหม่ และเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นรถคันไหน แล้วคันนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกัน ตอนนี้เดี๋ยวขอไปรับ เจ้าของรถที่ไปเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็ไปทางเดียวกันแล้วก็ไปคันเดียวดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันว่ารถคันนี้ เปลี่ยนเป็นชุดแต่งอะไร แล้วเป็นแบบไหน แล้วก็คันที่จะไปรับ เปลี่ยนเป็นสีอะไร โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ไป ครับมาถึงอู่แล้ว อู่ทำสีครับ อู่ทำสี คันนี้อย่างที่บอกว่าเพิ่มเติมก็คือชุด part มูเก้นแท้นะครับ รอบคัน part มูเก้นแท้ นี่ FTR แท้นะครับ ขายอีกไหมไม่รู้ ต้องถามเจ้าของรถ รอดูเจ้าของรถนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่ทำสี Fb คันเขียว เปลี่ยนเป็นสีส้ม อันนี้ส้มเคอรี่ อันนี้ส้มธนาธร เหลือเปลี่ยนล้อนะครับ เห็นเขาว่าจะเปลี่ยนล้อ ล้ออะไร เดี๋ยวรอติดตามรูปแล้วกัน นี่หน้าอเมริกา ตอนแรกหน้าเดิมนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นหน้าอเมริกา แล้วก็ มีหางมาเพิ่ม โคตรหล่อ โคตรหล่อ เดี๋ยวไปถาม เจ้าของอู่กันดีกว่าครับ ว่าทำสีอย่างนี้เท่าไหร่ทำหน้าอเมริกาเท่าไหร่ท้ายอเมริกาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองไปถามกัน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวมาคุยกับพี่ชายกันครับ ว่าทำสี ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ครับสวัสดีพี่ชายครับผม
สวัสดีครับ
ครับอย่างทำสี Civic Fb
Civic FB ก็เริ่มต้นที่33,000ขึ้นไป
เริ่มต้น 33,000 ขึ้นไป
ใช่ แต่อย่างคันนี้ก็มีเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่ามันสีพิเศษแล้วก็แลกเกอร์สั่งตัวพิเศษมา
อ๋อ มีเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
ใช่
แล้วส่วนถ้าอยากเปลี่ยนสีด้วย เปลี่ยนหน้าอเมริกาด้วยท้ายอเมริกาด้วย FB
ก็ถ้าหลังเมกาก็อยู่285หน้าก็มีตั้งแต่ 13,000ขึ้นไป
อ๋อก็คือ
ใช่แล้วส่วนเคลมประกันก็ได้ครับส่วนต่างก็ถ้าหน้าอเมริกาเคลมประกันก็ส่วนต่างก็3,000กว่าบาทขึ้นไป หลังก็เพิ่ม9,000ขึ้นไปแล้วแต่ใบเคลมลูกค้า
แล้วแต่วงเงินด้วยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วแต่ลงเงินแล้วแต่ประกันแต่ผมเดินประกันให้แต่เอาใบเคลมมา
อ๋อ ใบเคมาอย่างเดียว
ใช่
แล้วอย่างพวก Civic Fd Fb ราคาเรทเท่ากัน
เท่ากันครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่อยู่ประมาณ30,000 33,000ขึ้นไปแล้วแต่สี
อ๋อ
หมายถึงกับสีนะ
โอ อ่า
แต่ถ้าอาบน้ำก็อยู่ประมาณ20,000กว่าบาท ใช่ครับ
ก็ราคาก็ไม่แพง
ใช่ไม่แพงครับ
แล้วสีจากที่ผมดูโอเคเลยเนียนกิ๊บเลย
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วอันนี้ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงพี่
ลำลูกกาคลอง3ครับ
ลำลูกกาคลอง 3
ใช่
ติดต่อพี่ได้ยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับก็มี Facebook ครับผม ชื่อ Facebook สมชายอินทรักษ์แล้วก็ถ้าเบอร์ก็ 062
062 ครับ
303
303
4000
4000
ใช่
อ๋อโอเคก็ใครสนใจทำสีนะครับติดต่อพี่ชายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเฟซไว้ให้แล้วก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ครับ
ก็ลองคุยกับพี่ชายดูครับ
เอ้ยหล่อเหมือนคันนี้เลย
รอเลยคันนี้
ใช่
เนียนกิ๊บเลย สีสวยมาก
ฟี เพ้น
เป๊ะมากครับเพราะว่าบางอู่จะใส่มามันก็จะเพเยอบ้างอะไรบ้างบางอู่นะครับ
ใช่ใช่ก็ ใช่
แต่นี้นี่เป๊ะมาก สวยเลยครับ สีสวยมากครับเงากิ๊บเลย สวยจริงครับสวยจัด นะขอบประตูพ่นหมดครับ สีสวยมาก เงาวิบ
ไปก่อนก็มาอยาก
หลังจากรับรถ Fb สีส้มมาแล้วนะครับก็ถึงเวลาเอารถ Fd สีส้ม ไปส่งให้กับเจ้าของนะครับผม รถก็ ค่อนข้างติดพอสมควรนะครับ แล้วก็ขับยากนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับ คันสีส้ม Fb ไม่เห็น ออกแดดแล้วสวยมาก คือ อยากแนะนำว่าอู่นี้โอเคเลย นะครับ สีสวยและสีสดมาก โอเค เดี๋ยวผมขอขับรถก่อน เดี๋ยวเอาไปส่งให้กับเจ้าของนะครับผม เรียบร้อยครับ ส่งรถแล้ว แป๊บหนึ่งพี่ถ่ายคลิปอยู่ ส่งรถครับ ส่งรถ ถึงมือเจ้าของเรียบร้อย โอเคครับ ผม คนละเฉด ก็วันหลังจะไป ไหนอีกเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ไม่มีกำหนดถ่ายครับ แล้วแต่อารมณ์ครับผม โอเคครับ ก็ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ